สวัสดีครับผม ผมน้าแด่มครับ วันนี้มาติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งในรถ สองรุ่นเลยครับ คันแรกเป็น Toyota Fortuner นะครับ คันที่สองเป็น Revo เดี๋ยววันนี้ผมแนะนำก่อนนะครับ ใน Toyota All New Fortuner ตัวนี้ผมติดตั้งอะไรขึ้นไปบ้างนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถ้วยรองนะครับ ถ้วยรองมือเปิด มาดูครับ ดูงานเนียนๆนะครับ อันนี้จากค่ายฟิตเลยนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ ไฮไลท์อยู่ที่นี่ ไฮไลท์อยู่ที่ ธรณีประตูนะครับ มีไฟเรืองแสงแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดประตูนะครับ จากค่ายฟิตครับ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ประตูหน้าด้านซ้ายนะครับ ดูดีๆนะครับ จะเป็นรังผึ้งเลยนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นรังผึ้งนะครับ ไม่ใช่เรียบๆ เวลาเรามองไกลๆจะมองมันเรียบๆนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ มาดูประตู หลังนะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ ลองดูนะฮะ งานเป็นงานอะคริลิกนะครับ ตัดแสงด้วยนะครับ มีไฟสีน้ำเงินนะครับ โลโก้เป็นรังผึ้งนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Toyota All New Fortuner นะครับ และสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ตัวธรณีประตูนะครับ หรือกันรอยประตูแบบมีไฟนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับ ขอบคุณครับ